สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ เป็นรูปทรงของดอกไม้สวยๆ แล้วก็เป็นดอกไม้เล็กๆค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ และด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เรามาดูริบบิ้นกันนะคะ วันนี้ริบบิ้นของเราก็เป็นกากเพชรใสนะคะ เป็นสีออกแดงส้มค่ะ จะเป็นริบบิ้นขนาด 9 มิลนะคะ เราจะตัดออกมา 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ เรามาเตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ ต่อจากนั้นก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่มีกากเพชร เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะหันไปอีกด้านหนึ่งค่ะ พอหันมาด้านนี้เราก็จะพับลงมาประมาณ 8 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ 8 เซนติเมตรจะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ส่วนตรงนี้เราก็จะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาทำฐานสีกันนะคะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นก่อน ให้ริบบิ้นที่สั้นที่เราพับเมื่อกี้อยู่ด้านหน้านะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ 1 ค่ะ และเส้นนี้เป็นเส้นที่ 2 เราจะเอาเส้นที่ 2 นี้คล้องไปที่เส้นที่ 1 ต่อไปนะคะ เส้นที่ 3 จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้ และเส้นที่ 4 ค่ะ จะนำมาลอดช่องตรงซ้ายมือนะคะของเส้นที่ 1 นี่ค่ะ ลอดไปเลย แล้วก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้นะคะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาอยู่ด้านในเส้นที่ 4 นี่นะคะ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไป ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น เหรียญก็อาจจะดูใหญ่กว่าริบบิ้นนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร เวลาเราพับก็จะคลุมมิดเลย ริบบิ้นจะเป็นเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวเห็นไหมคะ เป็นคู่กัน เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้น แล้วเราก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ ต่อจากนั้นเราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านค่ะ เราจะนำมาเก็บตามช่องเป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบนะคะ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบน นี่นะคะ โค้งมาแล้วก็เสียบเข้าไปในช่องค่ะ ทีนี้ดึงแล้วก็บีบตรงนี้ให้เป็นรอยเลยค่ะ เนี่ยค่ะทำเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ พอกระชับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ หันมาด้านนี้ แล้วจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนค่ะ คือเส้นนี้นะคะ โค้งปลายริบบิ้นลงมาข้างล่าง แล้วเอาปลายเสียบเข้ากับช่องซ้ายมือนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ โค้งมาด้านหน้า เสียบปลายเข้าไปที่ช่องซ้ายมือ ดึงนะคะ พอถึงเส้นที่3นี้เขาจะกลายเป็นเส้นคู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเอาเส้นด้านหน้าหลบมา แล้วก็ใช้เส้นนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ทีนี้เส้นที่4ค่ะ ก็จะมี เส้นเยอะแยะไปหมดเลยบัง หยิบ หลบมาค่ะ 2เส้นเลย แล้วก็ใช้เส้นหลังพับเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราก็ทำครบทั้ง4ด้าน เราก็มาดึงนะคะ ให้เขาเท่าๆกัน นี่ค่ะ ดึงลงมา พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวดอกไม้ด้านในกัน หรือเกสรนะคะ จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ เดี๋ยวหันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เอาเส้นนี้หลบมาก่อน ดึงเส้นซ้ายมือไปทางขวามือนะคะ และก็ม้วน เกลียวเขา มาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ใช้ปลายของเขานะคะ เสียบเข้ากับช่องตรงกลาง ปลายเขาจะมาทะลุด้านล่างนะคะ แต่ต้องระวังว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในกลีบบาน นี่นะคะ เขาออกมาแล้ว ทีนี้เราก็ดึงค่ะ จะได้เป็นทรงในลักษณะแบบนี้ นะคะ ทำเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาใช้เส้นซ้ายมือนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ก็จะมาจัดตัวเกสรด้านในให้เป็นแฉกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ดันเขาเข้าไปนะคะ จะได้แบบนี้ สวยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บริบบิ้นด้านข้างกันค่ะ โดยหันหลังนะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่ยาวค่ะ เก็บไปตามช่องเลย เก็บให้ครบทั้ง4ด้านเลยค่ะ จากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เวลาตัดต้องระวังนะคะ อาจจะไปตัดโดนตัวของกลีบได้นะคะ ต้องระวังนิดนึง เราก็ได้โปรยทานแบบง่ายนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นโปรยทานเล็กๆ เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ